บทขอขมากรรมทุกด้านอธิษฐานวันฟ้าอภัย 24 กรกฎาคม 2568 ข้าพเจ้าน้อมจิตกราบขอขมากรรม ต่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาผู้พิทักษ์รักษาตัวข้าพเจ้า และสรรพชีวิตในสากลจักรวาล หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ด้วยกายวาจา ใจ ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งในชาตินี้และในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา ขอโปรดโอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าเคยเบียดเบียน พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ คนรัก มิตรสหาย ศัตรูหรือเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะด้วยความโกรธโลภ หลง หรือด้วยความไม่รู้เท่าทันกรรม ข้าพเจ้าขอขมากรรมในวันนี้ หากข้าพเจ้าเคยสาปแช่ง เคยทำแท้ง เคยฆ่าสัตว์ เคยล่วงเกินศีลธรรม เคยดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น เคยทรยศหักหลัง เคยแย่งชิง ขอให้กรรมเหล่านั้นจบลง ณ วันนี้ ด้วยพลังแห่งการสำนึกและกลับใจอย่างแท้จริง ขออำนาจแห่งความรักบริสุทธิ์ แห่งฟ้าแห่งดินแห่งพระไตรรัตน์ ได้โปรดชำระล้างจิตใจ วิญญาณ พลังชีวิตและกรรมทั้งปวงของข้าพเจ้า ให้เบาบางลงและคลี่คลายออกจากกัน ขอให้ข้าพเจ้าได้รับอภัยจากทุกดวงจิต และขออโหสิกรรมคืนแด่ทุกผู้ทุกนาม ที่เคยทำกรรมต่อข้าพเจ้าเช่นกัน ไม่ติดใจไม่อาฆาตไม่จองเวรต่อกันอีก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ บนเส้นทางแห่งแสงสว่าง เป็นผู้มีปัญญาสันติและเมตตา เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสรรพชีวิต ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากกรรมทั้งปวง และเชื่อมโยงกับทางแห่งพรหมลิขิตที่ดีที่สุด ขอความรักแท้ความสงบและปาฏิหาริย์แห่งชีวิต จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและทุกผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้วยพลังแห่งความสำนึก ด้วยใจที่กลับตัวกลับใจอย่างแท้จริง ขอจงดลบันดาลให้คำอธิษฐานนี้ เป็นจริงโดยเร็วพลัน สาธุ สาธุ สาธุ